ผมก็เลยกะขึ้นไปแก้แม่งไม่นอนหลับอยู่บนระเบียงตอนกินข้าวผม
ครับ
ผมบอกเอสเอสเบียร่าเด็กบางแคเอสบอกเอาดีโก้ผมก็ปีนระเบียงขึ้นมากระทืบระเบียงมันเป็นระเบียงหอไม้อะฐานเด็กอะหอหนึ่งอะ
อืม อ่า ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับคลิปนี้นะแขกรับเชิญของเราก็มาจากคำเรียกร้องของน้องๆหลายคนนะที่ request เรามาว่าอยากจะฟัง story เต็มๆของพี่คนนี้นะหลังจากที่กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้ไปช่วยเหลือในตอนที่แม่เขาป่วยและชื่อชื่อนี้นะครับถ้าผมพูดไปในยุคยุคนั้นในสถานพินิจจะต้องรู้จักดีเลยในนามว่ามนตรีแก้วแหวนเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเลยดีกว่าครับผมจะพาทุกคนไปพบกับโก๊ะรอห้า
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อ่าสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ
จับมือดีโอ้โหในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะที่โก๊ะรอห้าได้มานั่งในช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะอัปเดตอาการแม่ตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อน
ก็หายดีแล้วครับกลับอยู่บ้าน หมอให้มาพักตัวที่บ้านแล้ว
เนี่ยก็หายแบบหายขาดเลยไหมฮะ
หายขาดครับ
นี่นะน้องๆครับใครที่ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่นะหรือมีญาตินะที่เป็นป่วยเป็นมะเร็งต้องบอกว่าอย่าไปท้ออย่าไปสิ้นหวังนะดูจากเคสของคุณแม่ต้องบอกว่าคุณแม่ชีนะ
แม่ชี
นะครับตอนนี้แม่แม่แม่พี่โก้เราก็บวชชีอยู่นะครับก็รักษาหายขาดแล้ว
หายขาด
จากการที่เป็นมะเร็งลำไส้
ลำไส้ครับ
นะก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับเพื่อน เอาละนะครับวันนี้ก็พร้อมแล้วน้องๆหลายคนขอเยอะมากว่าอยากฟังพี่โก้รอห้าแบบว่าเต็มๆหน่อยต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากพร้อมไหมเพื่อน
พร้อมเพื่อน
เอาละครับนะก่อนที่จะไปพูดไปเล่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะ
ครับสวัสดีครับผมถาปนาครับหรือโก๊ะรอห้าครับ
ก็คือมาเปลี่ยนชื่อ
ครับ
นานยังเพื่อน
นานแล้วครับแม่ชีให้ให้เปลี่ยนเถอะ
อืม
บอกว่าชื่อมันไม่ดีแต่ปล่อยออกมาเป็นหนุ่มเขาให้เปลี่ยน
ก็เหมือนว่าชื่อเนี้ยมนตรีเนี่ยเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยนับไหมว่าตัวเองติดทั้งหมดเนี่ยมากี่รอบแล้วตั้งแต่สถานพินิจยันคุกผู้ใหญ่เลยเพื่อน
ก็สิบกว่ารอบอ่ะสิบรอบเลย
สิบกว่ารอบเห็นบอกว่าข้อมูลมาเนี่ยคือติดคุกตั้งแต่อายุ
สิบสิบเอ็ดสิบสองได้
สิบเอ็ด สิบสองมันเกิดอะไรขึ้นฮะกับชีวิตของเขานะครับเดี๋ยวเราจะมารู้พร้อมๆกันเลยเนี่ยกับวันนี้ต้องบอกว่าโก้บอกว่าเอาแบบละเอียดเลยนะเพื่อนผมขอนะเพื่อนนะรายการผมแบบว่าโก้เคยออกรายการหลายรายการแล้วผมก็ไปติดตามรายการอื่นมาก็ไปดูนะครับว่าโก้ก็ยังเล่าเล่าแบบยังไม่ยังไม่ไม่หมดเท่าไหร่นะต้องเริ่มย้อนไปตั้งแต่เอาแบบวัยเยาว์เลยดีกว่าเกิดเลยดีกว่าโก้รอห้าเกิดเป็นคนเกิดที่ไหนครับเพื่อน
ใช่ เกิดที่บางยี่ขันครับ
บางยี่ขัน
บางยี่ขันเกิดวชิระโรงพยาบาลวชิระ
กรุงเทพมหานครหรือเอาง่ายๆแล้วเราพูดกันก็คือฝั่งธนบุรี
กรุงเทพ ทางชลบุรี
มีพี่น้องหมดกี่คน
สองคนที่พ่อแม่เดียวกันมีสองคน
สองคนเราเป็นคนที่อะไร
โต คนคนคนสุดท้อง
คนสุดท้องแล้วคนโตเป็นผู้หญิงผู้ชายฮะ
เป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงซึ่งตอนนี้ก็มีครอบครัว
มีครอบครัวแล้ว
คนละขั้วกันเลยไหมเขาได้ดิบได้ดี
ได้ดีครับ
ใช่ไหมฮะ
ได้ดีแล้ว
คุณพ่อทำงานอะไรครับ
พ่อแม่เลิกเลิกกันตั้งแต่ตอนผมเล็กแล้วยังเด็กเด็ก
เรารู้ภาษีภาษายังตอนนั้น
รู้แล้วรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
พ่อเขามาแต่แม่เขาเลิกเพราะว่าพ่อไม่มีผู้หญิงเยอะมีผู้หญิงใหม่ชอบมีเมียเขามีเมียน้อยครับ
อ๋อ
ก่อนที่มาได้กับแม่เขาก็มีลูกมาแล้วมีมีเมียมาแล้ว
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ตอนที่ความจำความได้
ประมาณแปดขวบเจ็ดแปดขวบก็อยู่กับพี่สาวมากับแม่ตั้งแต่แม่เขาขายของเข็นโรตีขายเป็นคนอิสลาม
คุณแม่เนี่ยฮะเป็นคนอิสลามแต่คุณพ่อนี่คือเป็นคนพุทธเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ประกอบอาชีพขายโรตีและแต่ส่งเราเรียนด้วยเรียนได้ได้ได้เรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ พุทธ ครับ เรียน
ชั้นประถมเป็นไงการเรียนเป็นไงฮะ
ไม่จบครับปจบแค่ปห้าครับ
จบ
แต่เรียนดีได้ได้เกรดตอนปปปหนึ่งแล้วก็ปสามได้เกรด
เกรดเท่าไหร่
ได้ทุนนะเขาได้ทุนเพราะว่าตอนเรียนเราจะไว้แกะไว้โกะมีงานอะไรเขาให้เราไปแสดงไหว้ครูอะไรเขาให้ถือพาน
เฮ้ยจริงดิ
ก็ถือใช่ครับก็ถือว่าตอนนั้นก็เรียนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไว้แกะไว้โก้เนี่ยเป็นที่มาของชื่อเราเลยไหม
ใช่ใช่
คือตั้งแต่เกิดคือเราเรา
ที่จริงไว้แกะแต่แม่ตั้งชื่อโกะเขาเรียกโกะผม
ชื่อโก้แล้วก็ไว้โก้มาตั้งแต่เด็ก
ก็โกะ ใช่ไว้โกะตั้งแต่เด็กมาตัดตอนเก้าขวบ
อ๋อ มีเยอะนะพวกเด็กสมัยรุ่นเราอนุบาลเลยไว้แกะไว้โก้เยอะนะมันเป็นเรื่องไม่แปลกนะแล้วเราก็ชอบไหม
ตอนแรกก็ชอบแต่ตอนไปเรียนหนังสือพอเริ่มโตโตโดนแกล้งแม่งดึงหัวอย่างเงี้ย
อ่า
ไปเรียน พี่คนโตแม่งก็ดึงดึงซ้ายดึงขวาเงี้ย
อ่า
เราก็โมโหมันก็ตอนนั้นเราเป็นเด็กก็โดนแกล้งมาตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยแต่พอเรามีเรียนมีโรงเรียนมีแบบว่ามีงานมีไหว้ครูมีอะไรเขาก็ให้ไปถือพาน
อืม คือเราเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
เด็กกิจกรรม
ความที่เรามี character แบบเนี้ย
ใช่มีละครมีอะไรเขาให้ไปเล่น
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ แต่ถามว่าโดนแกล้งมาตลอดก็เก็บกดไหมเก็บกดคนนั้น
เก็บกดเหมือนกัน
แต่เรายังไม่ไม่ตอบโต้อะไร
ใช่แล้วยังเด็ก
อ่ะทีนี้มันเปลี่ยนผันไปยังไงถึงว่าเราคือทำไมไม่จบประถมอ่ะ
แล้วก็อยู่ แถวบ้านมันก็แบบว่ามันมีเด็กแบบว่ารุ่นเดียวกันแบบว่าเราก็ไม่ได้เข้าบ้าน
ครับ
พอแม่ไปขายของตอนหลังแม่เขาเป็นกัปตันทำงานตอนกลางคืนเขาจ้างคนมาเลี้ยงเรา
อ๋อจากจากที่ทำโรตี
เกเอา ใช่เขาเป็น
ก็คือไม่หยุดทำ
ใช่เป็นกัปตัน
แล้วก็มาทำงานกลางคืนเป็นกัปตัน
ทำงานคืนเป็นกัปตันเขียนบิลเงี้ยตอนนี้เราก็เริ่มออกจากบ้านแล้วออกไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกก็มั่วสุมกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาติดสารระเหยดมสารระเหยกับพวกเพื่อนตอนนี้ก็ไม่ค่อยเข้าบ้านแล้วไม่เข้าบ้าน
นี่นะคือจุดเปลี่ยนเองใช่ไหมจากอาชีพที่แม่ขายโรตี
ใช่ ใช่
แล้วเย็นๆเขาก็มีเวลาเลี้ยงเราแต่คือพอเขาเปลี่ยนงานปุ๊บมันเป็นจุดเปลี่ยนของเราเลย
มีใช่ ใช่อะ
กับสภาพแวดล้อมณตอนนั้นด้วย
ใช่อะ
พวกรุ่นรุ่นเราเนี่ยก็จะเที่ยวเตะ
ส่วนมากจะเป็นรุ่นพี่อะที่ที่แบบว่าดมแลกดมอะไรเงี้ยผม
ตอนนี้เราก็ไป ตามรุ่นพี่
ตามรุ่นพี่
เราก็เลยเตลิดเลย
เลยคราวนี้แม่รู้เขาเขาจับไปล่ามโซ่ที่บ้านที่ประเวศเพราะว่าทาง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 น้าทางอะไรทางนี้เขาเป็นอิสลามหมดเขาไปล่ามโซ่ขังเพราะบ้านบ้านแม่เขาอยู่ที่นั่นเขาไปอยู่อยู่โต๊ะแต่เขาก็ล่ามโซ่ไว้เราก็เดินไปเป็นเป็นเป็นเมตรเราเอาโซ่พันขาไปแล้วก็เดิน
เออ
ไปเล่นสนุกเล่นอะไรก็ไป
ครับ
แล้วก็อยากกลับบ้านแล้วแล้วโต๊ะโต๊ะเราขี้เหนียวยายอะโต๊ะขี้เหนียว
ทำไง อ่าเรียกโต๊ะ
เราไปช้อนไปไปล้างจานหน้าบ้านมันเป็นท่าน้ำช้อนมันตกมาเขาบอกให้มึงเอาแม่เหล็กไปดูดผมไปดูดไปดูดได้ใบเลื่อยมา
อืม
ได้ใบเลื่อยมาผม
เอาแม่เหล็กไปดู
ไม่ใช่
ตั้งใจไปดูช้อนแต่ใบเลื่อยติดมา
อยู่จะใช่ ใบเลื่อยแต่เหล็กมันติดมาแต่มันแค่แค่แค่ครึ่งหนึ่ง
อ่า ครับ
กูกลับบ้านได้แล้วไปหาเพื่อนนะอยากก็ไปเรื่อย
เลื่อยโซ่เราเนี่ย
บอกโต๊ะผมมานะไปตกปลาไปเรื่อยโซ่ใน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 ทุ่งนาในสวนเรื่อยเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านกลับมาหาโต๊ะยังไม่มีเงินอ่ะหาก็
คือเลื่อยเลื่อยคาไว้
ใช่แม่กุญแจมันขาดแล้วผมก็เกี่ยวไว้ไง
อ่าอ่าเกี่ยวไว้
ผมเลยขึ้นไปพอโต๊ะเผลอผมก็เลยไปเอากระเป๋าตังค์น้าลุยกระเป๋าตังค์
อืม
ได้แหวนได้นี่มาว่าเอาของน้าไปขายตอนนั้นไม่มีเงินด้วยก่อนโบเบ้แล้ววิ่งข้ามข้ามรางรถไฟมันจะไปทะลุออกหมู่บ้านนักกีฬาวิ่งไปก็หลายโลเหมือนกัน
อืม
ไปขึ้นรถกลับบ้านกลับไปบ้านได้ไปขาย
ไปขายได้
ได้ไม่กี่บาทแล้วมันเป็นเด็กเราไปขายต่อเขาเอามาซื้อกาวเราไม่ได้เข้าบ้านเลยเพราะแม่
ครับ อืมเพราะตอนนั้นเราติดใช่ไหม
ใช่ แม่เข้าไปแม่ก็จับเขาอยากให้เราเลิกไม่อยากให้เราเป็นอย่างนี้
อืม
เขาจับไปล่ามโซ่ที่นั่นอีกเหลือไม่กี่วันเขาจะเอาส่งไปโรงเรียนประจำเป็นอิสลามครับไปอยู่นั่นเลยผมก็หนีมาอีกหนีมาวิ่งหนีมาไปบอกกับตำรวจที่หมู่บ้านกีฬาไปโกหกตำรวจ
ครับ
บอกว่าผมโดนรถจับจับเด็กจับมาตำรวจเขาเชื่อ
ว่า
<laughs> กินข้าวเสร็จปุ๊บเขาเราไปตัดเอาไปตัดโซ่ออกที่ขา
อืม
เขาเอาเครื่องเจียร์ตัดที่ร้าน
ตำรวจตัดให้
ตำรวจพาไปตัดที่ร้านทำรถตัดถึงให้ตังค์เรากินข้าวเขาบอกให้นั่งอยู่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะพาไปส่งแบบผมหนีแม่งวิ่งได้แล้วผมก็เลยหนีออกมาเขาไปเป็นจราจรตำรวจไปอยู่ที่ป้อมอ่ะผมพอเขาเผลอผมก็หนีออกมา
อืม เออ
ผมก็โดดขึ้นรถกลับบ้านแม่ผมก็เคยเอาไปไปไว้นั่นเลย
คือจนจนยอมแล้วอะยอมแล้ว <clears throat> พอกลับไปบ้านเสร็จปุ๊บก็ไม่ทำไม่ทำไม่ทำอะไรแล้ว
ค่ะก็ยังไม่ยอมเขาเอาผมมาส่งบัตรเนี่ยพระพยอมเนี่ยตรงนี้ครับใช่มาอยู่พระพยอมแล้วพระพยอมไม่เจอผมเลยผมกลับบ้านไปแล้ว
วัดสวนแก้วเนี่ย
<laughs> แม่ผมก็
โก๊ะก็หนีอีก
หนีครับ
อืม
เพราะผมไปครั้งแรกผมไม่รู้ว่าเขากินข้าวกินอะไรเขารวมกันหมดกินอย่างเดียวกันหมด
อ่ะ
ขนมหวานแตงโมผลไม้อะไรเขาใส่บาตรกินเราก็กินแบบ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 
ที่วัดพระพยอมเนี่ยนะเออ
ใช่ ก็อยู่แล้วกินแบบนั้นแล้วก็
ก็คือฉันรวมอ่ะเหมือนพระ
ใช่ฉันรวมใช่
อืมอยู่ได้กี่วัน
แม่ผมเข้าไป ยังไม่ถึงบ้านเลยผมยังไม่เจอหน้าพระพยอมเลยผมกลับบ้านแล้ว
อืม
แม่ผมเข้าไปคุยกับหลวงพี่นะผมว่าจะมาฝากลูกไว้อย่างนี้ผมหนีกลับบ้านแล้ว
ช่วงที่แม่เราไปคุยเนี่ยนะเราหนีกลับไปเลย
ใช่ ใช่หนีกลับบ้านแล้ว
ไปรอที่บ้านแล้ว
ใช่เพราะว่าแท็กซี่มันมีเยอะในวัดวัดสวนแก้ว
ครับ
มีรถแท็กซี่คอยจอดแบบว่ารอรับคนรับอะไรผมก็โดดขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน
อืม
แล้วผมไม่เข้าบ้านเลย
แล้วไปอยู่ที่ไหนอะ
อยู่วัดดาวแถววัดดาววัดอมรอยู่เนี่ย
อยู่กับพวกเพื่อนๆพี่ๆทำอะไรฮะตอนนั้น
เพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรก็เริ่มขายยาขายกาวอย่างเงี้ยขายยา
เอาแล้วฮะ
ก็ไม่ได้เข้าบ้านเลยเพราะเข้าบ้านไม่ได้ก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนแบบรุ่นเดียวกันเพื่อนตอนนี้อยู่ลาดยาวยังไม่ออกคู่ดีกันชื่อสวิตสวิตครับ
สุวิทย์ ก็ตีคู่กันมาเนี่ยนะตอนนี้อยู่ลาดยาว
ตีคู่กันมาใช่
แล้วสุดท้ายแล้วก็โดนจับในข้อหา
ซ่องโจรสารระเหย
ซ่องโจรสารระเหยนะกับชีวิตครั้งแรกนะครับของวัยเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสอง
ใช่แล้วเข้าไปบ้านเมตตาครั้งแรกเลยคือจับไปแม่เขาจับไปนี่ก่อนหลังจากนั้นมาเขาจับไปส่งที่บ้านปากเกร็ด
โดนจับ มาบ้านปากเกต
ปากเกร็ดนั้นหนีมาอีกหนีได้
ครับ
ไปพังเขาให้ไปยกตัวอิฐบล็อกแต่ก่อนมันเก่าแล้วรั้วมันจะเป็นสังกะสีอ่ะ
นะฮะ
มันจะไม่เป็นประตูเหล็กข้างหน้าเป็นประตูเหล็ก
สมัยนั้นใช่ไหม
ข้างในมันจะติดตรงท่าน้ำมันเป็นสังกะสี
ครับ
ตอนนี้เขาให้เรายกตัวหนอนแล้วก็เอาตัวหนอนไปทุ่มสังกะสีสังกะสี
ทุ่มสังกะสี
จนมันทะลุอ่ะแล้วก็ออกไปมุดลอดออกไป
กี่คน
วิ่งสองคนกับเด็กต่อปูน
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งไปปุ๊บมันเป็นโรงปูนโรงเตาแล้วเป็นแม่น้ำอ่ะแม่น้ำไปข้ามไปฝั่งนู้นเป็นเกาะเกร็ดผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นเกาะผมก็โดดลงไปเลยผมก็ว่าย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 ไปเกาะเรือเรือข้ามฟากแม่งไล่ผมลงอีกมันไม่ให้ขึ้นนะแต่แม่งก็ให้ลูกมะพร้าวให้กระลอนมาผมก็ว่ายว่ายไปขึ้นอีกฝั่งนึงอ่ะ
เออ หูย
รอด วิ่งทีนี้วิ่ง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 
แม่น้ำเจ้าพระยานะ
ใช่ตรงนั้นมันกว้างด้วยแต่
แต่โยนแกลลอนกับลูกมะพร้าวให้เรา
ใช่ให้กระลอน เราก็เลยมีพันนี้เราก็รอดก็ลอยคอไปขึ้นฝั่งนู้นพอขึ้นฝั่งได้วิ่งไปจนมืดอ่ะมันไม่มีถนนอ่ะผมก็เลยไปถามเขาว่าน้าน้าทำไมมันตรงนี้มันมันไม่มีถนนนะครับ
เออ เออ
เขาบอกนี่มันเป็นเกาะน้องถ้าเกิดว่าจะเจอถนนจะต้องข้ามกลับไปฝั่งนู้นนั่งเรือกลับไปฝั่งนู้นอ้าว
เออ
กลับไปไหนไม่ได้แล้วพวกเขาก็มาตามทีนี้มันคนมาตามที่ที่บ้านปากเกร็ดอ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ตาม
แล้วทำไงอ่ะ ครับ เออ
ผมไปแช่อยู่น้ำประมาณทุ่มหนึ่งกับเพื่อนแล้วมันมีเด็กผู้หญิงลงมาล้างจานท่าน้ำ
ครับ
อยู่ใต้ถุนบ้านเขาว่า
อืม
เขาก็ร้องกรี๊ดเขาตกใจเขาเห็นเราเขาตกใจ
เห็นเราลอยคออยู่นะ
ใช่เราก็เลยโผล่มาแม่เขามาพ่อเขามาก็เลยยกมือไหว้เขาก็บอกเขาตรงๆว่าเนี่ยผมหนีมาผมอยู่ไม่ได้แล้วผมโดนข้างในเขาให้เรากินข้าวกินอะไรเขาให้เงินเขาก็ดีนะเขาเรียกเรือให้เราส่งตอนสองทุ่มอ่ะเขากลัวมาเจอเจ้าหน้าที่ฝั่งไงเขาเรียกเรือเรือเรือสองตอนให้เราเขาไปส่งอีกท่าหนึ่งแล้วก็กลับมา
อืม อืม ครับ แล้วก็กลับบ้านได้
กลับบ้าน
โอ้โห แล้วแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาใครที่เคยไปเกาะเกร็ดนะก็ก็เห็นอยู่ความกว้าง
กว้างครับใช่กว้าง
ความกว้างของเจ้าพระยาเนี่ยกว่าจะถึงเกาะเกร็ดกับฝั่งเนี่ยมันมันไกลมากนะแต่เพื่อนก็ความที่หนีอ่ะหนี
ไกลมาก แล้วก็โดดไปแล้วอ่ะหนีไปแล้ว
หนีเพื่อให้รอดชีวิตอ่ะนะ
เพราะใครเขาตามมาเต็มเลยถ้าเกิดกับว่าเขาไม่งั้นก็โดนจับ
เออ โอ้โหแล้วคิดว่าแล้วไปจมน้ำตายอ่ะ
เราเคยว่ายไงแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเด็กแถวบ้านมันมีเรือพ่วงแถวท่าน้ำ
อืม ครับ แล้วไหนจะเรือไปเรือมาอีกนะ
อ่า
ก็ถือว่าวัดใจนะ
เราเห็นเรือพ่วงมาแล้วเราก็โดดแล้วก็ไปมันจิตใจมันเหนื่อยแล้วนึกว่าเรือพ่วงเขาจะช่วยแม่งไล่เราลง
อืม โอ้โห ชีวิตก็ต้องไปต่อจนถึง
ไปต่อ
แล้วสุดท้ายก็รอดมาได้
รอด
ชีวิตโก๊ะรอห้านี่คือไม่สบายอย่างที่คิดเลยนะต้องบอกว่ามีอะไรที่แบบว่าระทึกมากเลยนะคือครั้งแรกที่โดนไปบ้านปากเกร็ด
บ้านปากเกร็ด
ถูกไหมฮะแล้วก็มาโดนจับ
โดนจับ
ส่งสถานพินิจบ้านเมตตา
คือที่โดนจับคือแม่ผมอยู่กับเพื่อนผมเนี่ยสองคนชื่อหลงไอ้ดมกาวด้วยกันอยู่ในห้องแล้วแม่ผมเขาเรียกโกเอาพัดลมไปแม่เลยลูกผมก็ยกพัดลมไป
อืม
ผมส่งพัดลมให้แม่ผมกุญแจมือล็อกครับนะ
ใครร้องคุณแจ
ตำรวจจับตำรวจจับผมแม่ผมเอามาที่ผมน้อยใจผมก็น้อยใจตั้งแต่เด็กตรงนี้ว่าเฮ้ยเขามาเอาตำรวจมาจับผมทำไมอะตอนนี้เอาไปส่งตำรวจโรงพักเลยเขาส่งผมเข้าบ้านเมตตากะว่าเราเลิกได้แหละเป็นดัดสันดาน
เออคือความตั้งใจของแม่ที่เอาตำรวจมาจับเราเนี่ยคือตั้งใจให้เราไปเลิกไปอยู่ในสถานพินิจก่อนแต่ตอนนั้นเราน้อยเนื้อต่ำใจตรงนี้ว่า
อันนี้ก็ ใช่ใช่ ครับ
เฮ้ยแม่ทำไมล่อตำรวจมามาจับเรา
ใช่
เริ่มแรกตอนนั้นเลยอคติกับแม่เลยถูกไหมถูกไหมฮะแล้วเข้าไปบ้านเมตตาตอนนั้นเป็นไงความรู้สึกมันไม่ใช่มันไม่ใช่บ้านปากเกร็ดแล้ว
ใช่ ตอนนั้นยังเด็กอยู่ ใช่ตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังแบบว่า
อายุสิบ
สิบสิบสามได้มั้งสิบสามสาม
สิบสามแล้วนะฮะ
ไปบ้านเมตตา
ร้องไห้ไหมความรู้สึกแรกที่โดนจับ
ร้องไห้ครั้งแรกก็ร้องไห้ครับน้ำตาผมไม่รู้จักใครเลยเด็ก
ครับ
ไปอยู่ได้แป๊บเดียวมั้งแต่แม่เขาก็ไปไปเดินเรื่องพอถึงเวลาตัดสินเขาให้กลับบ้านนะ
คือใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะเข้าไปในบ้านเมตตานี่คือว่าเราก็กินนอนปกติ
ใช่
ตามระเบียบเขาเลย
ใช่
ยังไม่มีวี่แววที่จะเกเรใช่ไหมฮะ
ยังไม่เกเรใช่แล้วก็มาเกมอีกทีเขาส่งมาบ้านกรุณาก็มาเจอเนี่ยพวกเปิ้ลสกอร์พวกตอนนั้นก็ยังไม่ได้เกเรเขามองเราหน้าอ่อน
ตอนนั้นคือ
<laughs> ตอนนั้นเราเด็กเขามองเราหน้าอ่อน
ใช่ไหม
ใช่มามา มากระทืบผมจ่ายยาผมให้ผมไม่เป็นน้อง
โอ้โหนี่นะน้องๆนะต้องบอกว่าโก้รอห้าก็เคยโดนนะโดนบีบบังคับโดนกระทืบด้วยให้เพื่อให้ไปเป็นน้องเขาหน้าอ่อนก็คือว่าไปทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะนะแต่ไม่ยอม
ผมไม่เป็น ใช่ ใช่ ไม่ยอมไอ้นั่นมันเป็นน้องด้วยน้องขับบ้านเหมือนกันน้องตอนนั้นจุ่มขับบ้านอยู่จุ่มลาดกระบังครับขับบ้าน
ปีอะไรฮะ
ที่ผมไปประมาณสามห้าสามหก
โอ้โหยุ่งประมาณนานมากเลยนะ
ใช่นี่มาอีกรอบนึงครับที่ผมบอกว่าโดนโดนกระทืบแต่รอบแรกไป
อันนี้เป็นรอบที่ไหนฮะรอบที่โดนกระทืบ
รอบที่สามแล้วที่เข้าบ้านบ้านกรุณาเพราะว่ารอบสองรอบสามเขาจะไปบ้านกรุณาหมดแล้วทีนี้มีเพื่อนเก๋ๆก็มีคู่ดีผมอยู่ด้วยชีวิตเนี่ยอยู่มีเยอะมีพวกองค์เอี่ยมมีอูต้ามีอะไรที่แบบทุกวันนี้เก๋ๆเขาโดยนี่บีบแล้วหอหนึ่งคนที่กระทืบผมอะแต่ว่าผมโดนกระทืบผมก็ไม่ยอมแต่ว่ามันมีเรื่องกันนะผมก็เลยกะขึ้นไปแก้แม่งไม่นอนหลับอยู่บนระเบียงตอนกินข้าวผม
รอบที่สาม อ่า นะฮะ ครับ
ผมบอกเอสเอสเบียร่าเด็กบางแคเอสบอกเอาดีโก้ผมก็ปีนระเบียงขึ้นมากระทืบระเบียงมันเป็นระเบียงหอไม้อะฐานเด็กอะหอหนึ่งอะ
อืม อ่า ครับ
ฝั่งนู้นเป็นหอไม้อะ
อ่าเป็นหอไม้
ถ้าเกิดว่าขึ้นข้างหน้ามันมีเด็กคนนั่งอยู่ก็มีขึ้นข้างหน้าเหมือนกันพวกเพื่อนผมขึ้นไปข้างหน้าข้นไปคุยข้างหน้าแต่ผมปีนระเบียงปีนข้างๆขึ้นไปขึ้นไปแล้วผมก็กระทืบแม่งเพราะผมรุมกระทืบไปหลายคนผมชวนเพื่อนหลายคนเพราะมันเกเรเขาด้วยอะ
อืมึ อืม
มันไปทำเขาไว้หลายคนนะ
พอไปกระทืบเสร็จแล้วเป็นไง
ทางนี้ทางนั้นเขาออกทางพี่เขาออกตัวแต่ตอนนั้นจุ๋มปล่อยไปแล้วครับอันนี้มันก็แบบว่า
ที่เป็นคับบ้านนะปล่อยไปแล้ว
ใช่ปล่อยไปแล้วแต่นี่ก็ไม่เป็นน้องใครแล้วแบบว่ามีคนเลี้ยงมาก่อนคือว่าพี่กูขับบ้านไว้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยขึ้นไปจัดน่าจะเป็นยุคเอกราชตอนนั้นครับมันก็ไปฟ้องเอกราชว่าผมไปรุมไปแบบว่าไปรุมไปอะไรจะมาตัดยอดผม
อ่าฮะ
ผมไม่ให้ตัด
อืม
แต่ก็เริ่มอยู่ก็เริ่มดื้อแล้วเริ่ม
อันนี้จุดเริ่มต้นที่แบบว่าจากอยู่ที่แบบว่ารอบสองรอบเนี่ยคือเราไม่ได้มีวี่แววเกเรเลยรอบสามนี่เริ่มแล้วจากการที่โดนบีบโดนทำร้ายโดยที่เราไม่ไม่ถูกต้องแล้ว
ใช่ ครับไปเจอ
ก็เลยมารุมกระทืบไก่ไอ้น้องขาใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
เออสุดท้ายก็เริ่มเริ่มเริ่มเกเรตั้งแต่คราวนั้นเลย
เจอกับสารวัตรเนี่ยอยู่กับสารวัตรสารวัตรยอดเกี้ยงอ่ะ
สารวัตรชาติ
ตอนนั้นเขาคุมหออยู่เขาบอกว่าใครอยากเป็นยอดบ้าเป็นยอดบ้ามั่งเป็นอะไรมั่งเราเราก็อยากเป็นแล้วเราเกย์อยู่แล้วเราไม่รู้เราก็ลองยอดบ้าต้องวิ่งหน้าหอไปหลังหอนะแล้วก็มีคนสิบแปดอรหันต์หน้าสิบแปดด่านรอกันแบบว่ารอต่อยรอเตะจนถ้าวิ่งไม่ถึงหลังหน้ากลับมาหลังได้ก็ถ้าโดนต่อยหล่นหรือกระทืบหล่นก็ไม่ได้เป็น
นะ อืม อืมก็คือว่าอ่านี่
แต่เขาทืบจริงเตะจริงกวาดลานจริงย่ำจริง
อ่า
ถ้าวิ่งผ่านไม่ได้เพราะว่าแล้วกลับมาได้เราก็เขาให้เป็นยอดบ้า
อืม
เราเอาไว้แม่งมีคนไปอ่ะเราไปหรือวิ่งผู้ดีผมกับผมรอดเหมือนกับว่าเขาเอาเราด้วยแหละพูดถึงเขาปล่อยเราผ่านเพราะตอนนั้นเราเริ่มเกย์แล้วว่า
อ่า อืมก็คือสิบแปดอรหันต์เนี่ยบางคนเขาก็เอาเราใช่ไหมเขาบางทีเขาก็ไม่ทำอะไรเราก็ปล่อย
ก็รอดก็ได้ยอดบ้าทีนี้ใช่ ใช่บางคนก็เอาเราเขาไม่ทำใช่ ปล่อยแล้วก็ได้เป็นยอดบ้ายอดบ้าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้าเกิดยอดบ้าสารเด็ก
นะฮะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องคุมวิ่งไม่ต้องอะไรแล้วก็อยู่มาก็อยู่กับสารวัตรมาไปไปมาก็อยู่ด้วยกันก็เริ่มเกย์แล้วเกย์ไปเรื่อย
แล้วมีเรื่องมีราวอะไรใหญ่ๆไหม
มี
รอบนี้ <coughs> เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตอนนั้นยังไม่ไม่เกมากเลยอยู่กับสารวัตรก็มีเรื่องกับสงขลาเรื่องแสงเขียวอะมีเรื่องอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องเขาให้เรา
เรื่องอะไรฮะเกิดจากอะไร
ไม่เกี่ยวเพราะบ้านเราบอกว่าเรื่องอะไรผมก็จำไม่ได้
สาเหตุ ครับ
จะให้เราไปสองคนกับคู่ดีเราวิทย์นะ
อืม
ให้เราไปกดจะไปเปิดผมก็ไปมีแหนบเหล็กแหนบที่เจียไป
เหล็กแหนบก็เจียเป็นเป็นเป็น
เป็นเหล็กเป็นคมเนี่ยไปไป
เป็นคม
ไปกับคู่ดี
ครับ
ไปแต่ไม่มันไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาวิ่งหนีรอดไป
อ๋อคนที่เราเป้าหมายเราวิ่งก่อน
เขาวิ่ง
อืม
แล้วก็เริ่มเกมมาแล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วออกไป ออกมาข้างนอกนานครับแล้วเข้าไปอีกรอบหนึ่งทีนี้ไปเจอไอ้หนู
อืม เอาละไปเจอกับหนูฮกซุน
เจอหนูเจอปลา ได้ถึงศาลตอนแรกยังไม่เจอหนูเจอปลาเข้าไปวันเดียวกับปลา
คือเราไปเปิดฟอร์ติดคุกเนี่ยกว่าก่อนใครเพื่อนเลยใช่ไหมบรรดาพวกหนูโอรสปลาโอรสพวกแก๊งโอรสทุกทั้งหลายเนี่ย
ใช่ก่อนก่อนใช่ครับก่อน แต่ มาเจอแล้วแบบ รอบปีประมาณปีสี่ศูนย์แล้วเพิ่งมาเจอกันเริ่ม
อ่าเราประมาณรอบสี่แล้ว
เริ่มใช่เริ่มเริ่มเริ่มเกแบบว่านี่แล้วแล้วเจอไอ้บางไอ้บางคุณเน่มันก็อยู่ข้างในครับมาเจอแม่เขาฝากไว้แม่ปลาบอกว่าเจอกันที่ถึงศาลนะศาลที่สนามหลวง
ใช่ไหมฮะ อืม
ศาลเด็กผมว่าฝากดูเพื่อนด้วยนะบอกดูน้องนะผมว่าครับแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบใช่
แม่เจี๊ยบนะก็เป็นแม่ของแม่ของเอ่อปลา
ของปลารถใช่เขาก็ฝากแล้วก็รับปากเขาครับมันก็มีแผลมีโจทย์กันข้างในกับพวกออสลูกกอกเพราะว่าเดี๋ยวรถมันไม่ถูกกันข้างนอกใกล้ๆมันก็ไม่ถูกกันแต่เราไปเจอพวกมันมาแล้วไงพวกไอ้ออสลูกกอกพวกไอ้สิงอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ๋อ
มันเหมือนว่าเพื่อนกันข้างในใช่
ออสออสโอพันนกอะเหรอใช่ไหมฮะแล้วก็สิงห์
ใช่เจอกันตั้งแต่ข้างใน ใช่
สิงห์นครหลวง
ครับใช่รุ่นรุ่นนั้นมันก็มันก็เกเกพอๆกันแต่เราก็เก
เนี่ยฮะ อ่าฮะ อ๋อก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นโจทย์กับพวกพวกหนูพวกพวกเอ่อพวก
ใช่ พวกเด็กเอารถมันไม่ถูกกันเนี่ย
อืมครับผมแผลข้างนอกใช่ไหม
ไม่ถูกกันพวกพวก แผลข้างนอกเขาก็เลยฝากมาก็ไปพวกตีวัลครทำพวกออสเนี่ยไปพอปลาเข้าไปมันก็มีโจทย์ผมไม่ยุ่งนะ
อ่า แต่ปลาเนี่ยเข้าไปรอบแรก
เข้าไปรอบแรก
อืม
ผมก็เลยบ่อยออสเนี่ยเพื่อนกูใช่แม่เขาฝากฝากกูมาพวกมันก็ไม่ยุ่งนะ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่แต่ปลามันก็เริ่มเก่งมาแล้วเพราะมันเกย์อยู่แล้วว่ามันดื้ออยู่แล้ว
นะฮะ
ไปกระทืบเขามั่งไปอะไรเขามั่งแล้วไปกระทืบบ้านครับบ้านบ้านตายที่พี่ลาฝังแล้วมันก็โดนตีผมก็ไม่รู้
ไปไปกระทืบบ้านครับเออไปกระทืบเด็ก
ครับเด็กบ้านครับบ้านใช่
บ้านเด็กบ้านครับบ้าน
ใช่
คือเรื่องอะไรฮะ
ผมก็ว่าหน้าอ่อนนะครับไปกระทืบผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร
อืมอยู่ดีปลาไปกระทืบเขา
ไปกระทืบเขาแต่พ่อบ้านเขาบอกว่ามา
เหมือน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 เขาเนี่ยฮะหน้าอ่อน
มามาใช่มาเล่นหน้ามาเล่นเด็กในบ้านเขาจะไปเอาไปเอาเด็กในบ้านเขาแต่ผมไม่รู้ว่าจริงป่ะนะว่าไปเอาผมถามเพื่อน
เออ ทีนี้ขาใหญ่ตัวเป็นพ่อบ้านเขาอะมาแก้ขับบ้านใช่ไหมขับบ้านใช่ไหมเขาขับบ้านใช่ไหม
ครับ ขับบ้าน ขับบ้านนะครับบ้าน
เพราะฉะนั้นอ่าตายนะตาย
ตายใช่ครับ
ขับบ้านเขามาแก้โดยวิธีไงฮะ
เขาไม้เอาเหล็กมาตีเหล็กเหล็กตีเลยเขาไม่พูดอะไรเลยเขาเดินตอนกินข้าว
เออ อืม
เดินไปถึงเขาก็หวดหวดหล่นลงไป
เออ
ผมก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรผมก็เลยไปคล่อมเขาจะตีซ้ำเขาบอกมึงไม่เกี่ยวมึงหลบไปโก้
อืม
ผมไม่หลบหรอกเพื่อนผมแถวบ้านผม
เออ
ผมหลบเขาบอกบอกให้มึงหลบบอกให้มึงหลบผมไม่หลบแต่เขาไม่ตีเขาไม่ได้ตีผมบอกเออไม่เป็นไรเขาเดินเดินถือไม้บอลไป
แล้วเขาก็เลิกตีเลย
ไม่ตีใช่
อ๋อคือค่อมบังให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ทำอะไรปลา
ใช่เขาตีเขาตีใช่
อืม
เขาบอกมึงหลบไปไม่หลบแล้วเขาบอกไม่หลบกูตีก็ตีก็ตีครับ
เออ
แถวบ้านผมแล้วเขาเลยเรียกไปมาคุยตอนหลังว่าปามากระทืบในบ้านเขาก็อยู่หอเดิมอยู่กันมาก็อยู่หอสองที่เขาไปขับบ้านอยู่
อืม ก็อยู่หอเดียวกัน
อยู่หอเดียวกัน
อืม
มันก็บอกผมแล้วปาว่าเขาว่าให้ไปสั่งระกายตึกอย่างเงี้ยแอบแอบข้างระกายตึกหัวชี้ฟ้าพิสดารบางทีบล็อกอะบล็อกที่เราเข้าห้องน้ำอะ
เออ
ทั้งหอเข้าไปอยู่ในบล็อกหมดถ้าใครออกมาคนแม้คนเดียวหลับหลุดออกมาคนเดียวหลับกระทืบหลับ
ใช่เหรอ เออ
ปาก็บอกว่ากูไม่ไหวแบบนี้กูทำไม่ได้
อ๋อรวมทั้งเราก็ต้องทำด้วยเหรอ
ใช่แรกๆบอกเขากูทำกูกูไม่ทำนะทำแบบนี้กูทำไม่ได้บอกเออมึงไม่ต้องทำหรอกปามันก็มันก็ไม่ทำแล้วก็มีปัญหากันนิดหน่อยก็ไม่ยุ่ง
เออ เออฮะ
ก็ปล่อยให้ ถ้าเราไม่ยอมแล้วตอนนั้นเราดื้อแล้วมีพวกหนูพวกปลาพวกอะไร
อ่าตอนนั้นมีหนูโอรสปลาโอรส
ใช่อยู่หอเดียวกันหอสอง
อ่าแล้วก็เราโกรอห้า
ใช่ ใช่เขาให้ทำผมไม่ทำผมเลยนั่งแม่งเฉยๆเลย
อืม อืม
พอสั่งยกสั่งอะไรผมไม่ทำเหมือนเขาเขาเห็นเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ว่าเขาเห็นว่าเราแม่งดื้อแล้วเกแล้วอ่ะก็ปล่อยก็ได้ยอดบ้ามาก็ก็อยู่แล้วทีก็เจอทิศมง
อืม อ่าทีนี้มาเจอทิดมง
เจอทิศมง ครับ
ทิดมงคลชัยปทุมศิษย์เนี่ยนะ
ทิศมงใช่
อืมครับเข้ามาใหม่เหรอ
เขาเข้ามาเขาเข้ามาเขาอยู่เขาอยู่แล้วเขาอยู่ได้นานแล้วที่เจอเราเขาเข้าไปใหม่ก็เจอ
อ๋อ
เขาอยู่แล้วเราเข้าไปอีกรอบนึงแล้วเขายังอยู่เขาก็จะขับได้แหละเขาแข่งกันอยู่
ครับ
แต่มาเขาเลยรับเราไปอยู่ไปอยู่ด้วยเขาชอบใจชอบก็ไปอยู่กับทิศมง
อ๋อทีนี้ตอนนั้นทิดมงอยู่หออะไรฮะ
ทิศมงอยู่หอสาม
หอสามอืมแต่เราอยู่หอสอง
อยู่หอสอง
ใช่ไหมฮะแล้วเราเราเขารับเราไปอยู่แล้วเราต้องย้ายหอไหม
ไม่ต้องครับผมก็อยู่หอสองแล้วทีนี้ไปเจอพวกพวกแย้หลานมันนะเข้าไป
อืม
มันมีมันมีทินเนอร์หลุดเข้ามาผมดมกันบนห้อง
อืม
เด็กเป็นน้องน้องแย้นี่แหละผมดมทินเนอร์อยู่แม่งฟ้าถุงผม
อืม
ผมก็ผมไม่รู้ผมก็กระทืบแม่งต่อยกับแม่งกระทืบแม่งไปหลับตอนเช้ามาก็เรียกผมลงหอแม่งเรียกผมไป บอกให้ใครชื่อโก้เรียกผมแต่มัน
ใครเรียกไป
พวกแย้พวกพวกยุทธหอซี่อ่ะ
อ่าฮะ
แต่มันก็จะครับอยู่เรียกผมไปกระทืบให้ผมไปนั่งก็ถามผมชิดมงก็เดินไปคนเดียวเดินมาใส่กางเกงในตัวนึงเดินมาบอกเฮ้ยไอ้สัตว์มึงแตะมันไม่ได้นะแย้มันก็เลยไม่อะไรผมแต่มันล้อมผมเต็มเลยมีเอเสือบินมีเจี๊ยบบิน
อ่า
ตอนหลังก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วซีกัน
ครับ
ล้อมผมมันสั่งมาผมไปถามมันสั่งมาให้กระทืบผม
อืม
แต่มันยังไม่ได้เปิดผมอะผมไปนั่ง
กำลังคุยกันอยู่ใช่ไหม
กำลังคุยกันอยู่ผมไปนั่งแม่งอยู่กลางผมก็ไม่กลัวมันเลยชิดมงมาใครแตะมันนะเลือดมันออกไม่นึงเจอกู
อืม
มันก็ไม่ยุ่งไม่ไม่ยุ่งนะชิดมงก็เดินไปดึงมือผมบอกไปมึงไป
อืม อ่า
แต่ผมก็เลยทะเลาะกับแม่งเริ่มทะเลาะกับแม่งแล้วพวกหยุดมาเล่นป่ากระทืบป่า
อ๋อมีมีมีเหตุการณ์
เรื่อง มีเอายาเข้ามาแล้วอ่ะพวกผมเอายาเข้ามากันเข้ามาสูบมาอะไรกันอ่ะ
อ่า ครับ อืม
ไม่ได้ให้ยอดมันไอ้บังมันอยู่หอสี่มันบอกว่ามันอยู่ไอ้ยุทธนี่แหละ
อืม บางบางคุณเนตรอืมอยู่กับยุทธ
ไอ้บังคุณเนต บอกว่า อืมว่าพี่เขาดีอย่างนี้ต้องเอาไปให้ผมบอกมึงลงไม่ให้เขาครั้งดิเดี๋ยวมึงก็รู้
อืม
ไปให้เขาแม่งมากระทืบไปป่าเลยเขารู้ว่าใช่
เขามายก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 ข้ามหอมาเลยเหรอ
มากระทืบแค่สองคนซามูอ่ะต้นราว
อ่าส่งสามูมากระทืบปลา
อายุ มากระทืบกำลังเดินมาแล้วยุทธมันก็เดินมา
เออ ครับ
เข้ามาในซอยแต่ผมเตรียมแล้วผมกับไอ้หนูอ่ะ
อืม
ผมเอาเหล็กแหนบเหล็กอะไรมาฝังไว้ในตรงช่างเชื่อมอ่ะไอ้หนูบอกก้มไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกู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 ฉายเองแล้วตัวมันเล็กนิดเดียวนะหนู
อ่า หนูอ่ะหนูฮกซุนเนี่ยนะเออ
ใช่ใช่ แล้วจังหวะไปต้นราวแล้วยุทธมันเดินเข้ามามันกระทืบป่ามาสายป่า
มากระทืบเลย
ใช่หนูแม่งก็เลยหยิบแหนบที่ซ่อนอยู่ในรางหนามาฟันสอง
เออ โดนไหม
ก็ฟันไปสองมันหลบมามันก้มหลบเสร็จแล้วมันเป็นห้องตรงนั้นเป็นห้องห้องพละครูเกาหลีแม่งโผล่ออกมาพอดีมันเห็นว่าไปออแม่งโผล่มาบอกเฮ้ยมึงหยุดเลย
อ่า อืม
ก็เลยหยุดแล้วมันก็วิ่งไปฮือบอกพี่ยุทธโดนฟันพี่ยุทธโดนฟัน
อืม
เด็กพวกซามูมันก็มาเต็มเลยนะ
ครับ
แต่มาครูแม่งจับไปยึดเขาบอกให้ให้ต่อยตัวตัวแต่ไอ้หนูเอกสู้หนูไม่ได้
อ่าให้หนูต่อยกับ
ต่อยกับยุทธ
ต่อยกับยุทธ
มันก็อายสู้หนูไม่ได้เขาบอกให้จับมือกันเพื่อนก็เขม่นหลังจากนั้นมาผมก็เลยทะเลาะกับแม่งผมตามนี่ทีละตัวแล้วแม่งเล่นไอ้ไอ้ปลา
อ่า อ๋อเอาละทีนี้เราก็เริ่ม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 มา
พอต้นใช่ แต่พวกซามูมันนะผมก็ทืบแม่งผมตีก็เริ่มแบบเปิดโจทย์กับแม่งแล้ว
อืม
แล้วก็มาแต่ทางขับบ้านไปกับเราด้วยนะเขาฝั่งทนไง
ของใครนะตาย
แต่เขาไปกับเราด้วยเขาให้อาวุธมาให้อาวุธมาหมดบอกมึงเอาไงบอกเลยเพราะเขาเม่นกันอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
ฟันตีกันตอนนั้นก็อยู่กันเปิดบ้านก็เป็นบ้านเองก็ไปเจอทิศมงเนี่ยยาเข้ามาผมก็ไปให้เขาให้เขาให้ทิศมงเจอปูแฟง
เจอปู่แฟรงค์มังกรบินเนี่ยนะเขาเป็นคู่ดีที่มงอยู่แล้วต้องเจออยู่แล้วคู่นี้
เจอเจอ ใช่ ก็อยู่ได้ไม่นานก็โดนผมโดนย้าย
อ่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนย้าย
โดนย้ายโดนย้าย
จากสาเหตุที่เราแบบเนี่ยนะมีเรื่องมีราวบ่อย
เรื่องเรื่อง มีเรื่องมียาแล้วก็ยาเนี่ยน้องเรามันไปไปไปจี้อ่ะไปบอกครูสนั่นว่าเรายาเข้าเท่านี้เท่านี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ๆน้องเราเองเนี่ยนะ
มันไป ใช่อ่ะผมไปกระทืบมันไง
อ๋อ
ไปทำมันพอญาติมันมาเยี่ยมมันไปแจ้งเขาหมดเลยไปบอกเขา
อ่า
เราเรียกเรา
ไปบอกเจ้าหน้าที่
ใช่ไม่ได้เรียกเราไปสอบไปอะไรเขาเรียกเราย้ายเลยเพราะมันมีข่มขืนนักจิตสังคมมาเขาเรียนจบแล้วเขาเข้ามาฝึกงานที่โดนข่มขืนน่ะไอ้พวกนั้นไม่ไปข่มขืนตอนกลางวันไงตอนเที่ยง
ข่มขืนจิตสังคมเหรอ
ใช่
โอ้โห
เขาไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องออกไปกินข้าวข้างนอกแค่เขาไม่ออกไปวันนั้นเขาทำงานต่ออ่ะไอ้พวกนี้มันจ้องอยู่แล้วอะแล้วเขา
อืม อืม
เขาเรียนจบมาสวยด้วย
นะฮะ
ตอนเที่ยงมันก็เปิดประตูไปเขาไม่ได้ล็อกอะเปิดประตูเข้าไปธรรมดามันไม่ไปกินข้าวมันแอบ
อืม
เข้าไป
กี่คนนะ
สามสามสี่คนอ่ะ
สามสี่คน
ใช่ตรงนี้ครูข้างบนเขาได้ยินครูไก่เป็นครูช่างศิลป์อ่ะข้างบนเป็นของที่ศิลป์เขาได้ยินข้างล่างเสียงร้องเสียงแล้วเขาวิ่งลงมาทันพวกเราก็โดนไปชุดใหญ่เหมือนกันแต่อีกวันหนึ่งมีชื่อย้ายทั้งหมดสิบคนชื่อผมมีติดไปด้วย
อ่า ครูไก่ โอ้โหนี่อ๋อคือเหตุการณ์จากเกิดที่แบบว่าจะไปข่มขืนนักจิตวิทยา
เรียกผมก่อน ฮะ
ที่ที่เป็นมาฝึกงานในในในสถานพินิจ
ใช่เขาต้องเอาพวกนี้ย้ายพอดีไงเขาต้องเอาชุดนี้ย้ายอยู่แล้วเพราะว่ามันมัน
ครับ แล้วแล้วสำเร็จไหมสำเร็จไหมข่มขืนไม่สำเร็จคือครูไก่ที่เป็น
ไม่สำเร็จ มันต่อยท้องแล้วเขาลงไปงอแล้วไปร้องเขาขึ้นคล่อมแล้วครูไก่ลงมาทัน
โอ้โห
เขาไม่ยอมส่งไปชุดเดียวพวกมันเลยสิบคน
อืมส่งไปที่
มันก็ร้อง
ไปที่เรือนจำวังกะล้อง
มันก็ร้อง
นี่นะฮะ <laughs> ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในสถานพินิจนะตอนนั้นต้องบอกว่าตัดสินยัง
ยังไม่ตัด
รอบรอบนี้เข้าไปคดีแล้ว
จำหน่าย
จำหน่ายนะคือรอบที่สี่เนี่ยแล้วจำหน่ายถูกไหมอ่ะ
ศาลเด็ก
อ่ะส่งไปวังกะล้อมได้ลงไหมฮะ
มันก็ร้อง พอลงแล้วตอนนั้นสมัยก็มันไม่มีรถมาส่งศาลเขาบอกว่าถ้าเราไม่เด็ดขาดเขาไม่รับเขาไม่รับ
เพราะว่าเรายังไม่ตัดสิน
ก็กลับมาวัยหนุ่มปทุมไม่เป็นเรือนจำหันตาไปเขาไม่รับมาปทุมก็ไม่รับเขาส่งมาสมุทรปราการตรงใกล้ๆกับบางนา
เพราะการที่เขาไม่รับเนี่ยเพราะว่าคดีเราเนี่ยอยู่ในระหว่าง
อยู่ในระหว่างไม่มีคนไปส่งศาลให้ไปส่งศาลครับ
อ่าแล้วเราเป็น อ่าเขา จะต้องเสียเวลาเราไปส่งศาล
ใช่เขาบอกว่าถ้าตัดสินแล้วรับหมดแต่ถ้ายังไม่ตัดสินเขาไม่รับต้อง
อืมเพราะเสียเวลาเขา
ใช่ต้องพาเราไปออกศาลไง
อืมมันยุ่งยากอ่ะ
เลยกลับมาใช่กลับมาที่สิบหกไร่
ก็ต้องกลับมาที่เดิมอีกสิบหกไร่
กลับมาตอนมืดแล้วใช่ดีใจเลยครูมันก็สายหน้าแล้วอีกวันหนึ่งศาลนัดเรียกขึ้นไปตัดสินนะแล้วเราญาติเราแม่เราไม่ไปอยู่แล้ว
คือคือแม่เราเริ่ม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 จะเริ่มจะละอาแล้ว
ใช่เขาลาแล้วเขาใช่ เขาไม่ไป
เออ
ก็ไปได้พ่อพ่อปา
พ่อของปาโอรส
ใช่ขึ้นไปเป็นไปเป็นผู้ปกครองให้เราอะถ้าไม่มีญาติศาลเด็กมันถ้าไม่มีญาติเขาเขาติดอยู่แล้วขึ้นเป็นผู้ปกครองให้บอกว่าเป็นหลานเอาไปเอาหลานรับหลานไปอยู่ด้วย
ทำไมฮะ อืม พ่อของปาไปเซ็นรับรองเราว่าเราเป็นหลาน
ใช่ แต่รับรองใช่อาน้อยก็ได้เขาไปเซ็นให้ก็เลยกลับปล่อยมา
อืม
ปล่อยมากลับมาก็ไม่ได้อยู่กับบ้านปาแล้วก็มามาเจอตี
ตีโอรส
ตีเพราะตีมาเลยเยี่ยมก็เลยเจอไม่เคยไม่ค่อยได้คุยกันหรอกแต่ก็เริ่มสนิทกันแบบว่าเพราะเป็นเพื่อนไก่ปลาไงมันก็ไปบ่อยใช่
ก็คือตีไปตีเยี่ยมของปา
ออกมาก็เลยมาอยู่กับไก่ตีเลยวันแรกตีมันพาไปซื้อเสื้อผ้าให้ซื้ออะไรให้ก็ไปอยู่กับมันอยู่บ้านมันแก๊งรถเขามีอยู่แล้วอะ
อืม ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งรถเขาแต่ก็เจอหมดทุกคนนะพวกเพื่อน
แต่เรานี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้เอ่อในในแก๊งโอรสใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้อะไม่ได้ใช้
เราใช้ก็คือโกรอห้า
ใช่
มาตลอด
ใช่ตัวตีเราก็อยู่อย่างนี้
ครับอยู่ในความเป็นเพื่อน
ใช่
อ่ะแล้วเห็น รอบสามประสบการณ์ แหกหักสถานพินิจเล่าให้ฟังหน่อยฮะมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ไม่อยู่อยู่นานแล้วอยู่เบื่อมันมีงานลอยกระทงครับ
ตอนนั้นมันงานลอยกระทง
ใช่หนีไปเที่ยวกันเขาชวนไปสารวัตรที่ชวนใครใครหนีบ้างก็หนี
สารวัตรชาติเนี่ยนะ
สารวัตรชาติ
เป็นคนที่แบบว่า
ใช่เออจะชวนใช่
จุดจุดจุดประกายใช่ไหม
ชวนหนีผมว่ามันก็ไปกันเกือบทั้งหออ่ะมันบอกว่าไปไปผมก็เลยไปถอดตะปูกับผู้ดีผมไปถอดตะปูแม่งออกมันเป็นหอไม้อะถ้าผลักออกมาแม่งก็หลุดแล้วฝ้าถอดทั้งในนอกเลย
อ่า อืม
สองคืนก็หนีถอดฝ้าออกมาสองคนผมลงมาสองคนก่อนหมาแม่งเห่า
อืม
ผมว่าโผล่มาไม่ไม่มีใครออกมาแล้วผมก็เลย
อ่าฮะไม่มีใครตามมาเลย
ไม่มีอ่ะหมา
จากที่ลงมติไว้เนี่ยทั้งหอเนี่ยนะ
ใช่ หมาลงไปหมามันก็ไล่ไล่กัดแล้วหมาไล่ไล่มันเห่าแล้วมันก็ไล่กัดผมมีเหล็กแหนบเล่มหนึ่งกับเพื่อนผมคนละเล่มเสื้อก็ไม่ใส่ผมวิ่งวิ่งไปลงตรงหลังสถานพินิจอ่ะมันเป็นที่เรียนอ่ะผมก็ขึ้นไป
เออ ครับ
ไปเอาโต๊ะลงมาต่อปีนขึ้นใหม่
ปีนกำแพง
ผมไปนั่งใช่ไปนั่งบนกำแพงตั้งนานบนลวดหนามอะนั่งรอ
เออ
ไม่มีใครออกมาสาวว่าก็ไม่ออกมาผมก็ทำไงวะผมว่าบิ๊กไปเถอะเขาไม่ออกมาแล้วแหละ
อืม
ผมก็เลยไปกระโดดลงมากระโดดข้ามไป
กระโดดข้ามไป อืม
พอไปวิ่งออกไปยามแม่งก็วิ่งมาฝาก ผมก็ปุ๊บบอยลีมันห้ามมาผมก็เอะผมก็เดินกลับแล้วผมเห็นลุงด้วยอะไรด้วยผมกะว่าแทงไปมันก็ทะเลาะกันไม่ได้อยู่แล้วพอหลังกลับมาจะเดินกลับปุ๊บแม่งไอเอแม่งตะโกนเลยทีนี้แม่งบอกเฮียกูนึกว่าแน่สดกูนึกว่าสดไอเฮียฝั่งธนมีแค่นี้ที่ตีนผมว่าไอ้เฮียอะไรวะผมได้ยินพอดีเลยผมก็เลยหันหลังกลับไอลีมันก็เลยเดินมาฝางผมก็เลยแทงแม่งผมมึงไม่หลบมึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วดี
ฮะ เออ